สูตรฟันธง3ตัวบน งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้เรามาดูสูตรเลขฟันธง3ตัวบนนะครับ อันดับแรกมาดูสูตรก่อนครับ สูตรที่นำมานะครับมีอยู่3สูตร สูตรที่1ครับหลักพันบวกหลักพันบวกหลักร้อยหลักร้อย บวกหน่วยล่างและบวก4คงที่ สูตรที่2ครับหลักแสนบวกหลักร้อยหลักร้อยหน่วยล่าง และ2คงที่ สูตรที่3หลักหมื่นบวกหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยครับบวก10บนบวกหน่วยบนและบวก6คงที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณทั้ง3สูตรนี้ พร้อมกันเลยครับ เรานำทั้ง3สูตรครับมา เขียน คำนวณไว้กับรางวัลที่1ครับในงวดที่ผ่านมานะครับ3งวด5 5 7 9 9 0ล่าง1 4ครับ เริ่มจากงวดวันที่16พฤศจิกายน สูตรที่1หลักพัน2ครั้งเลข7หลักร้อย2ครั้ง9ครับ หน่วยล่างเลข4บวก4คงที่ ต่อไปครับในสูตรที่2หลักแสนเลข5บวกหลักร้อย2ครั้งเลข9ต่อด้วยหน่วยล่างครับเลข4บวก2คงที่ คำนวณสูตรที่3ครับ ใช้หลักหมื่นเลข5บวกหลักร้อย3ครั้งเลข9บวก10บนครับเลข9หน่วยบนเลข0และบวก6คงที่ ผลรวมครับ7บวก7บวก9บวก9บวก4บวก4เท่ากับ40 5บวก9บวก9บวก4บวก2ได้29 5บวก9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 บวก6ครับ47ครับเลขตัวท้ายครับ ได้0 9 7ครับงวดต่อมา3ตัวตรงนะครับออก0 9 7งวดที่1ครับ นำสูตรครับมาคำนวณตรวจสอบเป็นงวดที่2รางวัลที่1งวดถัดมาคือ1ธันวาคมนะครับ251097ล่าง91หลักพันครับ2ครั้งเลข1ต่อด้วยหลักร้อยเลข0 2ครั้ง บวกหน่วยล่างเลข1บวก4คงที่ครับ สูตรที่2ครับหลักแสนเลข2หลักร้อย2ครั้งเลข0บวกหน่วยล่างเลข1และบวก2คงที่ ชุดที่3หลักหมื่นเลข5หลักร้อย3ครั้งเลข0ครับ10บนเลข9ต่อด้วยหน่วยบนนะครับเลข7และบวก6คงที่ ผลรวมครับ1บวก1บวก1บวก4ได้7 2บวก1บวก2 5ครับ5บวก9บวก7บวก6 27ตัวท้ายครับ7 5 7เลขออก7 5 7วันที่16ธันวาคมครับ งวดที่2 คำนวณต่อนะครับในงวดที่3ครับ ใช้รางวัลที่1คือ16ธันวาคมครับงวดต่อมา3 5 6 7 5 7ล่าง8 5ครับ หลักพัน2ครั้งเลข6หลักร้อย2ครั้งเลข7บวกหน่วยล่างเลข5และบวก4คงที่ ส่วนที่2ครับหลักแสนเลข3หลักร้อย2ครั้งเลข7หน่วยล่างเลข5และบวก2คงที่ สูตรที่3ครับหลักหมื่นเลข5ต่อด้วยหลักร้อยครับ3ครั้ง เลข7บวก10บนเลข5หน่วยบนเลข7ครับ จากนั้นบวก6คงที่ ผลรวมครับ6บวก6บวก7บวก7บวก5บวก4ได้35ครับ3บวก7บวก7บวก5บวก2ได้24 5บวก7บวก7บวก7บวก5บวก7บวก6ได้44จากทั้ง3สูตรครับเลขตัวท้าย5 4 4เลขออก งวดวันที่30ธันวาคมครับ5 4 4ทั้ง3งวดครับเราคำนวณได้3ตัวตรงนะครับ ในสูตรชุดนี้ครับ จากนั้นนำสูตรไปคำนวณต่อ งวดต่อไปนะครับ รางวัลที่1คือ6 2 5 5 4 4ล่าง89ครับ นำมาคำนวณจากงวดวันที่30ธันวาคมนะครับ สูตรที่1หลักพัน2ครั้งเลข5หลักร้อย2ครั้ง5ครับ หน่วยล่างเลข9และบวก4คงที่ครับ สูตรที่2หลักแสนเลข6หลักร้อย2ครั้งเลข5หน่วยล่างครับเลข9และ2คงที่ สูตรที่3หลักหมื่นเลข2บวกหลักร้อย3ครั้ง5ครับ บวก4บนเลข4บวกหน่วยบนครับเลข4และ6คงที่ ผลรวมได้5บวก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 9บวก4เท่ากับ33 6บวก5บวก5บวก9บวก2เท่ากับ27 2บวก5บวก5บวก5บวก4บวก4บวก6ครับ ได้31ครับตัวท้ายจากทั้ง3สูตร3 7 1มาสรุปตัวเลขกันอีกครั้งครับ จากสูตรนะครับ ฟันธง3ตัวบน คำนวณได้3 7 1 17 กราคม 2567 ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ